โอเคครับวันนี้อยู่กันในเกมเลี้ยงแมวอีกเช่นเคยนะซึ่งตามสัญญาเลยวันนี้เราจะมาแบบว่าเรียกว่าไงครับผมเนาะวันนี้เราจะมานะครับเสกบอสตัวใหม่นะซึ่งเป็นบอสที่ชื่อว่าอะไรนะปิงกัสเนาะโดยที่เราจะต้องนะครับเก็บพวกเศษอุกกาบาตเนี่ยซึ่งเมื่อกี้อุกกาบาตเพิ่งตกไปเลยนะครับซึ่งเราต้องเก็บเศษอุกกาบาตคืออุกกาบาตก็ตกตกได้นะครับก็แบบว่าถ้าเกิดว่าใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยคืออุกกาบาตมันตกเนาะก็เราก็ไปเก็บได้นะครับซึ่งมันจะ drop เนาะซึ่งโอเคครับเดี๋ยวเรามากันต่อเลยเนาะก็คือเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับคือเราต้องเอาเศษอุกกาบาตเนี่ยเอาไปแลกกับเจ้าเอเลี่ยนนะครับ เพื่อซื้อ Curse Ultra มานะครับซึ่งการที่เราจะสามารถเสกไอ้บอสที่ตัวนี้ได้เนี่ยคือเราจะต้องนะครับมีค่าเรียกว่าไงครับคือเราต้อง สังเวยเด็กอะสังเวยลูกของไอ้เจ้าตัว floppa ตัวนี้เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้มันผมมีลูกสองตัวก็คือครบจากการสังเวยเรียบร้อยนะครับโอเคเอาไปนว่าเรามาสังเวยกันเลยนะไม่ช้านะครับแต่แต่เร็วขึ้นแปลนะครับก็ตอนนี้นะผมก็เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะเราสามารถ summon เราใช่ไหม เรียบร้อยครับผมตอนนี้บิงกัสอาร์ army มาแล้วนะครับซึ่งมันมาทางไหน คือผม get แล้วทุกคนครับคือรู้สึกว่านะครับเจ้าตัวของบิงกัสเนี่ยมันจะมาตอนแบบว่าเรียกว่าไงคือแบบว่ามันมันบอกให้ผมอะเรียกว่าเตรียมตัวในการสู้นะครับคือมันจะมาตอนไหนก็คือเราไม่สามารถรู้ได้นะครับแต่รู้ว่าเดี๋ยวแม่งจะมาแน่นอนนะครับซึ่งเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับการเรียกว่าไงครับ สำหรับการสู้รบนะครับสำหรับเจ้าตัวของบิงกัสนะครับซึ่งตอนนี้คือผมก็เตรียมอะไรป้อมปืนอะไรเรียบร้อยเนาะที่เหลือคือรอแม่งมาอย่างเดียวเลยนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าดีเนาะนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับสำหรับการสู้รบกับบิงกัสเนี่ยเราควรจะเตรียมกระดูกเอาไว้นะครับคือเอาไว้ tame หมานะครับในการเอาไปสู้รบเนาะก็ผมแนะนำคือเตรียมเอาไว้ก่อนนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าบิงกัสเนี่ยมันจะมาแบบว่าเรียกว่าไงครับมันจะมาเยอะๆแน่นอนนะครับซึ่ง ซึ่งมันจะต้องใช้กำลังพลที่เยอะอยู่ประมาณนั้นนะครับซึ่งเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเตรียมยงเตรียมยาให้พร้อมผมแนะนำนะครับยา speed เลยนะครับถ้าเกิดว่าเรากินมันจะเพิ่ม speed นะถ้าจะเอาไปจู้กับแม่งได้หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจว่าบิงกัสจะตีเราหรือเปล่านะครับแต่รู้ว่าเราควรจะมีอย่างน้อยก็คือต้องมีหมาหนึ่งตัวแล้วก็มีหมาป่าด้วยนะครับซึ่งก็ดีอยู่นะครับประมาณนั้นเนาะซึ่งหมาหมากับเรากับหมาป่าก็จะสามารถช่วยเราสู้ได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ โอเคครับมันมาแล้วครับผมเนาะมันจะมายิงนะเราต้องรีบในการเรียกว่าไงฆ่ามันนะครับ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันยิงมันหุยมันโจมตีเราด้วยนะครับบิงกัสเนี่ย ก็คือเอ้ยเอ้ยมันจะเข้าบ้านครับทุกคนมันจะเข้าบ้าน ก็คือมันสามารถเรียกว่าไงครับ เอ้ยไม่นะ รีบฆ่ามันก่อนครับรีบฆ่ามันรีบฆ่ามันรีบฆ่ามันเอ้าอุ้ยเอาจากไหน ครับรีบรีบฆ่ามันก่อนรีบฆ่ามันก่อนครับ โอ้ ตาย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  สวย เรียบร้อย โอ้ย มันตายแล้วทุกคนนี่คือของอีดอบนะครับคือโอ้ยทุกคนเกินปุยมุย โอ้ ได้เลยว่าวะเนี่ยได้ได้เงินกี่ล้านครับเนี่ย เยอะได้ผมผมได้มาประมาณสิบกว่าล้านป่ะ ผมก็ไม่ได้นับตังค์เหมือนกันแล้วเนี่ย โอ้แต่ก็เยอะอยู่นะครับ เฮ้ยโหแต่คือเหนื่อยนะเนี่ย คือลองฮกเลยอ่ะ นี่ก็คือมีสมบัติด้วยนะ คือโอ้โห ไอเชี่ยคือแมวก็ตึงเกินนะครับคือแบบ ไม่รู้ว่าไงดีนะแต่คือเรียกว่าไงครับคือมันโหดเกินนะครับแล้วคือแบบ โอ้โชคดีที่ผมเรียกว่าไง นี่นะคือเราสามารถ spawn อีกรอบไปด้วยนะประเด็นคือสามารถ spawn ได้แล้วก็วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พอนะครับสำหรับเกมอะไรนะ Raise the floppa นะครับใครอยากไปดูสรุปอัปเดตสรุปอะไรก็ไปดูในคลิปเอ่อคลิปคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับผม